สวัสดีครับกลับมาพบกับการรีวิวกันอีกครั้งแล้วนะครับผมวันนี้นะ BIGGOT จะมารีวิวการ์ดชูเล่ Showdown นั่นเองครับฮะการ์ดอะไรการ์ดใหม่อีกแล้วสำหรับคนที่เพิ่งตื่นนะครับอาจจะดูตอนเช้าหรือว่าดูตอนบ่ายนะครับอธิบายก่อนนะครับการ์ด Showdown นะครับเป็นการ์ดที่สองทีมแข่งกันนะก็คือบาเยิร์นกับบาร์ซ่าจะแข่งกันนี่เอง โอ้โหแล้วการ์ด Showdown มันคือการ์ดอะไรเงื่อนไขมันคืออะไรการ์ดนี้ง่ายๆครับเงื่อนไขชนะบวกสองเสมอบวกหนึ่งแพ้ไม่ได้บวกนั่นเอง ก็คือถ้าบาเยิร์นชนะบาร์ซ่านะครับผม การ์ดนี้จะมี stat เก้าสิบ นั่นเองคือบวกไปสอง ถ้าเสมอ stat แปดสิบเก้า นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไส้ในกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม ชื่อนั่นก็เลย Niklas SULE นั่นเองครับ ส่วนสูงนะครับหกฟุตห้านิ้วนะประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับผมโหสูงมากนะครับผม เอ่อ work rate เป็น medium medium นะครับ ถนัดเท้าขวา skill move สอง weak foot สองนะครับผมผมเล่นไปสี่เกมนะ ลองใน Division Rival ไปนะครับ มีประตูให้หนึ่งลูกด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูไส้ในกันบ้างครับว่ามีอะไรกันบ้างนะ อ่านี่ครับไส้ในนะครับผมความเร็ว แปดสิบสาม นะครับ ก็จะมี speed ต้น แปดสิบสี่ และความเร็ว แปดสิบสาม นั่นเองนะจ๊ะ มาดู short pass short pass แปดสิบหก นะครับ ถือว่าสูงนะครับผมส่งดีนะ ไม่ส่งโง่นะ ไม่ค่อยแป๊กเท่าไหร่นะครับ long pass เจ็ดสิบหก นั่นเองอ่า reaction แปดสิบห้า นะครับ จะไม่ค่อยยืนเอ๋ยเท่าไหร่ จะมีปฏิกิริยาที่ดีนะครับ ball control เจ็ดสิบเอ็ด ก็ถือว่า คลึงบอลได้นะ ไม่แย่นะ ไม่อืดนะ composure แปดสิบเอ็ด ความนิ่งนะครับ แปดสิบเอ็ด นั่นเองอ่า defense นะครับผม interception นะ แปดสิบสี่ heading แปดสิบแปด depth aware แปดสิบห้า stand tackle เก้าสิบ แล้วก็ slide tackle มาที่ แปดสิบหก ก็เองนะครับ physical นะ jumping สี่สิบ stamina แปดสิบ strength เก้าสิบสี่ แล้วก็ความดุดันอยู่ที่ แปดสิบหก นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูข้อเสียแล้วก็ข้อดีกันเลยนะครับผม ข้อเสียนะครับอาอาจจะมีความอืดๆบ้างนะครับ เพราะว่ามันตัวใหญ่นะ บอกเลยว่าในเกมตัวใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่ามากิยอสใหญ่กว่าบาลาน ใหญ่กว่า อ่าฟันไดอีกนะครับผม แต่ไม่ได้อืดขนาดแบบว่า หนืดเลยนะครับ ตัวนี้ผมลองเล่นแล้วโหดี เกะกะ น่ารำคาญ ตัวใหญ่เข้าบอลแน่น แข็ง ครบเซตของกองหลังนะครับผม jumping สี่สิบ นะครับ โอ้ไม่ได้โดดแย่เหมือน stat นะครับ ผมได้ประตูจากลูกโหม่งแล้วตัวนี้บอกเลยว่า <laughs> ลูกนี้เอยตัวนี้ผมได้ประตูจากลูกโหม่งนะ jumping สี่สิบ ซึ่งมันก็ถือว่าส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ก็มาทดแทนใน jumping ที่น้อยขนาดนี้ได้อยู่ ผมยังไม่เสียลูกโหม่งนะ ยังไม่เคยเสียลูกโหม่งนะครับผมจากตัวนี้นะ ก็โดยรวมแล้วถ้าใครคิดว่าบาเยิร์นชนะ ทำครับ บอกเลยว่าแน่น ดี ครบอะบอกเลยว่าผมชอบผมชอบตัวนี้เลย แต่จริงๆผมเชียร์บาร์ซ่านะแต่ผมคิดว่าบาเยิร์นชนะผมเลยเลือกทำบาเยิร์นไม่ได้แย่นะตัวนี้ใครมีตัวเหลือสามารถทำได้นะครับผมแล้วผมมีไฮไลท์ให้ดูด้วยนะครับ ก็เซนเตอร์แบ็กไม่รู้จะรีวิวอะไรดีมันมีแค่การรับอย่างเดียวนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าไฮไลท์จะมีอะไรบ้างนะครับไปชมกันเลย let's go
Warriors around, don't get caught in the mosh pits. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a forty on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners.